สวัสดีพี่น้องทุกคนนะคะ ไปอยู่นั่งข้างหลังกันหมดเลย <laughs> เดี๋ยวข้างหน้าเราจะรอคนที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็ สวัสดีพี่น้อง ในพระคริสต์ทุกท่านนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ดิฉันขอบพระคุณพระองค์อย่าง ด้วยหัวใจที่ยินดีอย่างยิ่งนะคะสำหรับการที่ได้มานมัสการพระเจ้า ร่วมกับพี่น้องอีกครั้งในบ่ายวันนี้นะคะขอบคุณพระเจ้าเป็นพิเศษที่ครั้งนี้ได้รับใช้พระเจ้าด้วยการแบ่งปันพระวจนะกับพี่น้องคริสตจักรวัฒนาเป็นครั้งแรกของที่นี่นะคะ ทุกครั้งพี่น้องจะได้เห็นหน้าดิฉันในฐานะนักศึกษาปริญญาโทจาก BIT มาฝึกงานนะคะหรือในการร่วมนมัสการ หรือได้พบกันกับพี่น้องบางท่านตอนสอนพระคัมภีร์ตอนเช้านะคะในห้องสอนพระคัมภีร์ของอาจารย์ศึกษานะคะแล้วก็ได้เห็นหน้ากันบ้างในกลุ่มเซลล์บ้านและครอบครัวตอนบ่ายนะคะ ที่ไม่เห็นหน้ากันสม่ำเสมอก็เพราะว่าอยู่ในช่วงเร่งให้จบการศึกษาจาก BIT นะคะ แล้วต่อจากนี้ ก็จะไม่ได้เห็นหน้ากันอีกประมาณ7เดือนนะคะ ด้วยพระคุณของพระเจ้าที่ให้โอกาสไปศึกษาข้อสั้นๆต่อที่ต่างประเทศนะคะ จะกลับมาอีกทีก็เดือนมกราปีหน้านะคะ ขอฝากความระลึกถึงกันและกันนะคะไว้ ในคำอธิษฐานเราจะอธิษฐานเผื่อกันและกันแล้วก็ อธิษฐานเผื่อกันและกันเสมอแม้จะไม่เห็นหน้ากันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณพระเจ้าที่ท่ามกลางความร้อนระอุของฤดูร้อน เรายังมีชีวิตมีลมหายใจที่ได้มานมัสการพระเจ้าร่วมกันในพระวิหารที่เย็นสบายนะคะ ขอเราร่วมใจกันอธิษฐานฝากการแบ่งปันพระวจนะในครั้งนี้ ไว้กับพระวิญญาณบริสุทธิ์ร่วมกันค่ะ สาธุการแด่พระบิดาพระเจ้าผู้แสนดีพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดพระองค์ผู้ทรงเปี่ยมล้นด้วยความรักพระเมตตาคุณพระกรุณาคุณบ่ายวันนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายขอสารภาพร่วมกันสำหรับการไม่ดีทุกอย่างที่พวกเราได้กระทำก่อนที่จะย่างเท้าเข้ามานมัสการพระองค์ ขอพระองค์ทรงชำระจิตใจและจิตวิญญาณของเราให้บริสุทธิ์อย่างน้อยในชั่วขณะหนึ่งที่พวกเราเข้าเฝ้าและนมัสการองค์ผู้บริสุทธิ์ ขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ที่จะผ่านมาทางผู้ที่พระองค์ทรงใช้มายังพี่น้องในพระคริสต์ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสถิตอยู่ท่ามกลางข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอพระองค์ทรงนำให้ถ้อยคำแห่งพระวจนะสัมผัสใจของพี่น้อง ตามน้ำพระทัยของพระองค์ให้พระวจนะในวันนี้ได้ทำงานในจิตใจของพี่น้องทุกๆคนต่างๆกันไปเพื่อว่าเราทุกคนจะเป็นคนของพระองค์ทั้งร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณเพื่อจะดำเนินชีวิตติดตามพระองค์อย่างที่พระองค์ทรงพอพระทัย กราบทูลขอการทรงสถิตและการทรงนำที่มาจากพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน เดือนนี้อย่างที่เรารู้กันนะคะว่าคริสตจักรวัฒนากำหนดให้เป็นเดือนแห่งบรรพบุรุษนะคะแล้ววันนี้ก็เป็นวันเพนทคอสต์ด้วยก็คือวันที่ สาวกได้มารวมกันนะคะ ดังนั้นพระวจนะที่จะมาถึงเราในบ่ายวันนี้ย่อมต้องเกี่ยวข้องกับบรรพบุรุษของทางความเชื่อของเรา หัวข้อที่จะเผยวจนะในวันนี้ทางพิธีกรก็ได้บอกไปแล้วนะคะว่าคือ อาจจะไม่ตรงกันนะคะ ทำตามบรรพชน แห่งความเชื่อนะคะในจากจดหมายเหตุเปาโลนะคะจากจดหมายฝากเปาโล ฟิลิปปีนะคะ พระคัมภีร์ไบเบิลตลอดทั้งเล่มนะคะไม่ว่าจะเป็นพันธสัญญาเดิมและพันธสัญญาใหม่เต็มไปด้วยคำสั่งกฎบัญญัติ จนมาถึงพระมหาบัญญัติและพระมหาบัญชาในสมัยพระเยซูคริสต์เจ้านะคะ นอกจากกฎและคำสั่งแล้วพระคัมภีร์ยังเต็มไปด้วยเรื่องราวของพระเจ้าและมนุษย์ที่พระองค์ทรงสร้าง พระคัมภีร์ไม่ได้บันทึกเฉพาะการ ดำเนินชีวิตที่ดีของผู้เชื่อเท่านั้นแต่ พระคัมภีร์บันทึกการดำเนินชีวิต ของผู้เชื่อและผู้ไม่เชื่อทั้งด้านที่เป็นที่พอพระทัยและด้านที่ไม่เป็นที่พอพระทัย ของพระเจ้า เพื่ออะไรคะเพื่อให้เราผู้เดินตามไปทีหลังในความเชื่อจะได้พอเข้าใจจากการเทียบเคียงสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นในอดีตโดยมีพระวิญญาณบริสุทธิ์กำกับเราอยู่อีกชั้นหนึ่งนะคะ การอ่านการฟังการทำความเข้าใจพระวจนะทุกตอนไม่ว่าตอนใดตอนหนึ่ง ก็เป็นการให้อาหารฝ่ายจิตวิญญาณ กับเรานะคะและอาหารที่สำคัญนะคะเน้นว่าอาหารที่สำคัญสำหรับวิญญาณของเราไม่ใช่องค์ความรู้นะคะ แต่เป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่มขึ้นระหว่างเรากับพระเจ้า ยิ่งเรามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับพระเจ้ามากเท่าไหร่ หรือพูดให้ง่ายเข้าก็คือยิ่งเราอ่านยิ่งเราฟังเราศึกษาเรื่องของพระเจ้าเราสามัคคีธรรมกับผู้เชื่อมากเท่าไหร่เราอธิษฐานมากเท่าไหร่ เฝ้าเดี่ยวมากเท่าไหร่เราก็จะยิ่งพัฒนาความสัมพันธ์กับ ของเรากับพระเจ้ามากขึ้นเท่านั้นนะคะไม่ใช่เพื่อการพัฒนาความรู้ที่จะอวดตัวได้ จำไว้ว่าอาหารสำคัญเน้นว่าอาหารสำคัญนะคะหรืออาหารหลักที่เราให้แก่จิตวิญญาณของเรานั้นไม่ใช่ความรู้ในพระคัมภีร์แต่เป็นความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระบิดาพระเจ้าของเรานะคะ ดังพระวจนะที่พวกเราคุ้นเคย ในพระธรรมยอห์นบทที่15ข้อ4ที่ว่า จงติดสนิทอยู่กับเราและเราติดสนิทอยู่กับพวกท่านแขนงจะออกดอกออกผลเองไม่ได้นอกจากจะติดสนิทอยู่กับเถา พวกท่านก็เช่นเดียวกันจะเกิดผลไม่ได้นอกจากจะติดสนิทอยู่กับเราดังนั้นที่เรามาศึกษาพระวจนะ ศึกษาพระคัมภีร์มานมัสการนะคะมาฟังการแบ่งปันพระวจนะมาร่วมสามัคคีธรรมในท้ายที่สุดก็คือเพื่อให้เราเข้าสนิทกับพระเจ้า โดยมีเป้าหมายก็คือเพื่อการดำเนินชีวิตที่เป็นที่ชอบธรรมและเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้า ทั้งนี้ความชอบธรรมในพระคริสต์นั้นไม่ได้เล็งถึงแค่ความยุติธรรม หรือความประพฤติในศีลธรรมจริยธรรมที่ดีงามแต่ความเป็นคนชอบธรรมในสายพระเนตรของพระเจ้านั้นเป็นความชอบธรรมที่เกิดจากความเชื่อและความไว้วางใจที่จะปฏิบัติตามทางที่พระเจ้าทรงนำ และติดตามพระสุรเสียงทุกก้าวที่พระองค์ให้เราก้าวไป นะคะดังที่ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะก็ อาจารย์ดารณีเทศนาเรื่องอับราฮัมใช่ไหมคะดังที่อับราฮัมได้ชื่อว่าเป็นบิดาแห่งความเชื่อก็เพราะจากการเชื่อฟัง นะคะเชื่อฟังที่จะไปในที่ที่ พระเจ้าทรงให้ไปโดยที่ไม่รู้จักว่าเป็นทางใดมาก่อนหรือว่าเมื่อต้องถวายบุตรชายที่พระเจ้ามอบให้ตอนอายุที่มากแล้ว นะคะหรือแม้กระทั่งตัวท่านเปาโลเองที่กล่าวไว้ในฟีลิปปีบทที่3ข้อ9ว่า และจะเห็นได้ว่าข้าพเจ้าอยู่ในพระองค์ ไม่มีความชอบธรรมที่ได้มาจากธรรมบัญญัติ มีแต่ที่ได้มาโดยความเชื่อในพระคริสต์ คือความชอบธรรมที่ได้มาจากพระเจ้าโดยความเชื่อ เปาโลเชื่อพระเจ้าอย่างไรเราจะมาใคร่ครวญด้วยกันจากพระวจนะที่มาถึงเราในวันนี้ในจดหมายฝากฟีลิปปีบทที่4ข้อ4ถึง13นะคะ ขอให้เราอ่านพระวจนะด้วยความตั้งใจกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับคนที่บางคนยังไม่ได้อ่านนะคะ ขอสไลด์พระวจนะค่ะ หนึ่ง สอง สาม จงชื่นชมยินดี ข้าพเจ้าขอย้ำอีกครั้งว่าจงชื่นชมยินดีเถิดจงให้ความอ่อนสุภาพ ของท่านทั้งหลายประจักษ์แก่ทุกคน องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอยู่ใกล้แล้วอย่ากระวนกระวายในสิ่งใดๆเลยแต่จงทูลพระเจ้าให้ทรงทราบ รับไว้ได้ยินและได้เห็น ชื่นชมยินดีอย่างยิ่งในองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะว่าในที่สุดท่านทั้งหลายก็หวนกลับมาคิดถึงข้าพเจ้าอีก ความจริงท่านยังคิดถึงข้าพเจ้าอยู่ แต่ยังหาโอกาสไม่ได้ ข้าพเจ้าไม่ได้พูดถึงความขัดสน เพราะข้าพเจ้าเรียนรู้ที่จะพอใจในสภาพที่เป็นอยู่ ข้าพเจ้ารู้จักความขาดแคลน และรู้จักความอุดมสมบูรณ์ ไม่ว่าในกรณีใดหรือในทุกกรณี ข้าพเจ้าได้เรียนรู้เคล็ดลับในการเผชิญความอิ่มท้องและความอดอยาก ความอุดมสมบูรณ์และความขัดสนแล้ว ข้าพเจ้าเผชิญได้ทุกอย่างโดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้า ค่ะ พระเอกแห่งบรรพบุรุษในความเชื่อเดียวกันของเราในวันนี้คือท่านอัครทูตเปาโลนะคะ โดยเราจะตามรอยของท่านด้วยกันจากบางส่วนของจดหมายฝากฟิลิปปีที่ท่านเขียนถึงคริสตจักรในเมืองฟิลิปปีนะคะ ฟิลิปปีบทที่ 4 ข้อ 4 ถึง 13 ได้สะท้อนความเชื่อมั่นและความวางใจ คำสอนคำแนะนำของท่านเปาโลแก่ผู้เชื่อ ท่านเปาโลเขียนจดหมายนี้ในขณะที่ท่านติดคุก ด้วยสาเหตุที่ท่านประกาศข่าวประเสริฐขององค์พระผู้เป็นเจ้านะคะ ท่านมีความทุกข์ยากลำบากทางร่างกาย และก็ถูกจำกัดซึ่งเสรีภาพ ท่ามกลางความทุกข์ยากเปาโลพูดถึงตนเองว่า เพราะว่าสำหรับข้าพเจ้านั้นการมีชีวิตอยู่ก็เพื่อพระคริสต์ และการตายก็ได้กำไร เปาโลพูดในฟิลิปปีบทที่ 1 ข้อ 21 นะคะ และก็กล่าวไว้ในฟิลิปปีบทที่ 3 ข้อ 7 ว่า แต่ว่าสิ่งใดที่เคยเป็นคุณประโยชน์แก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าถือว่าสิ่งนั้นไร้ประโยชน์แล้ว และเพื่อเห็นแก่พระคริสต์ และสรุปไว้ถึง2ครั้งนะคะ ในบทที่ 3 ข้อที่ 1 และบทที่ 4 ข้อที่ 4 ว่า จงชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้า จดหมายฝากฟิลิปปีสะท้อนความเชื่อและความไว้วางใจของเปาโลต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าออกมาเป็นความชื่นชมยินดีนะคะ ท่ามกลางสถานการณ์ที่ไม่ดี จดหมายฝากฟิลิปปีเนี่ย มีแต่ความชื่นชมยินดีที่เปาโลพยายามที่จะสื่อออกมาให้ ผู้เชื่อในฟิลิปปีเนี่ยได้รู้นะคะ ท่ามกลางสถานการณ์ที่ไม่ดีคือติดคุก ท่านเปาโลยังเชื่อเสมอนะคะว่าไม่มีความชอบธรรมที่ได้มาจากธรรมบัญญัติ มีแต่ที่ได้มาโดยความเชื่อในพระคริสต์ คือความชอบธรรมที่ได้มาจากพระเจ้าโดยความเชื่อนะคะ ดังนั้นไม่ว่าอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ในขณะที่เรามีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับพระเจ้า ทุกสิ่งที่พระเจ้าอนุญาตให้เกิดขึ้นเป็นไปเพื่อให้เราเกิดผล นะคะ และก็อีกไม่ใช่เกิดผลตามที่เราต้องการทั้งหมดเสมอไป แต่เกิดผลตามน้ำพระทัยที่พระเจ้ามีต่อเรา ไม่ใช่มีต่อเราเท่านั้นมีต่อครอบครัวของเรามีต่อเพื่อนมนุษย์คนอื่นๆหรือสิ่งทรงสร้างอื่นๆด้วยนะคะ เราจึงควรที่จะ ระลึกไว้เสมอว่าการเกิดสิ่งที่ดีหรือสิ่งไม่ดีในขณะที่เราแน่นแฟ้นอยู่กับพระเจ้านั้น พระเจ้าทรงอนุญาตเพื่อให้เกิดผลอันดีในที่สุดนะคะแต่ จะสิ่งใดถ้าเรามองแค่จุดนั้นมันอาจจะไม่ดีเลยบางคน บางครอบครัวมิชชันนารีนะคะมิชชันนารีด้วยการแบ่งปันให้ดิฉันได้ฟังว่า เขาเห็นครอบครัวมิชชันนารีอีกครอบครัวหนึ่งทุกข์ลำบากมากจนเขาก็ไม่รู้จะพูดหนุนใจยังไงนะคะแต่ถ้ามองที่จุดนั้นมันเหมือนไม่ดีแต่เราไม่ทราบว่าพระองค์มีพระประสงค์อะไรที่จะ เกิดการดีแก่ชุมชนผู้เชื่อหรือ ก่อโลกหรือต่อสิ่งทรงสร้างของพระองค์เสมอเราจึงต้องหนุนใจกัน แล้วก็ เชื่อว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งดีไม่สิ่งใดก็สิ่งหนึ่งนะคะ พระวจนะของพระเจ้าจากฟีลิปปีบทที่4ข้อ4ถึง13เนี่ยเปิดเผยให้เรา3ประการดังนี้นะคะ ข้อ1ก็คือจงชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าโดยกระทำสองสิ่งก็คือ แสดงความอ่อนสุภาพให้ประจักษ์นะคะ แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คืออย่ากระวนกระวายแต่ให้อธิษฐานกราบทูลวิงวอนและขอบพระคุณนะคะ การแสดงความอ่อนสุภาพไม่ร่าเริงดีดาจนหน้าหมั่นไส้เมื่อได้รับสิ่งที่ประสงค์ในชีวิตนะคะแล้วก็ไม่เกลี้ยกล่อม งุนง่านโวยวายคร่ำครวญไม่ทำร้ายตอบการร้ายเมื่อประสบกับสิ่งที่ไม่ดีในชีวิต เช่นถูกกดดันถูกข่มขู่หรือเกิดการสูญเสียนะคะเพราะการแสดงความสุภาพหรือการบังคับตนได้ย่อมมาจากความเชื่อ และความแน่ใจว่าพระเจ้าทรงอยู่ใกล้และอยู่กับเราตลอดเวลาอันเป็นการแสดงการบังคับตนเชิงประจักษ์นะคะให้ผู้เชื่อได้ชื่นชมยินดีไปด้วยและเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ในการที่เรามีพระเจ้า จึงทำให้เราตอบสนองต่อชีวิตได้แตกต่างจากคนของโลกนะคะ อีกข้อก็คือการชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าโดยการไม่กระวนกระวายแต่ให้อธิษฐานกราบทูลวิงวอนและขอบพระคุณนะคะ เพราะพระเจ้าทรงรับฟังคำอธิษฐานในความทุกข์ยากลำบากที่เกิดกับเรา เราใช้เวลานั้นสถานการณ์นั้นแสวงหาพระเจ้าวิงวอนต่อพระเจ้าด้วยปราศจากความกระวนกระวายและขอบพระคุณพระเจ้านะคะ การกระทำทั้งสองอย่างนี้คือการแสดงตนให้สุภาพบังคับตนได้และเฝ้าอธิษฐานนั้นจะนำมาซึ่งสันติสุขของพระเจ้า เกินความจะเข้าใจ จากพระธรรมที่บอกไว้และเป็นสิ่งคุ้มครองทั้งจิตใจและความคิดของเรา แล้วก็เป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ในการที่เราได้รับการเปลี่ยนแปลงที่สามารถตอบสนองเหตุการณ์ที่เกิดกับชีวิตของเราได้แตกต่างจากโลกนะคะเพราะเราชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรานะคะ ข้อ2ประการที่2ก็คือ ให้เราใคร่ครวญและปฏิบัติตามบุคคลของพระเจ้าที่เป็นแบบอย่าง ในที่นี้คือท่านเปาโลนะคะส่วนในคริสตจักรก็คือ ผู้ที่เราเห็นว่าเขาประพฤติสมควร ที่จะพิจารณาปฏิบัติตามหรือเอาอย่างในสิ่งที่เป็นจริงก็คืออาเลเทนะคะในภาษากรีกนะคะ สิ่งที่เป็นจริงก็คือสิ่งที่ตรงข้ามกับสิ่งที่หลอกลวงเชื่อไม่ได้ สิ่งที่น่านับถือหรือแซมหน้านะคะก็คือสิ่งที่มีศักดิ์ศรีและควรค่าแก่การเคารพนะคะสิ่งที่ยุติธรรมหมายถึงสิ่งที่เป็นไปได้ตามมาตรฐานของพระเจ้า สิ่งที่บริสุทธิ์แฮกหน้านะคะหมายถึงสิ่งที่สะอาดไม่มีความมัวหมองสิ่งที่น่ารักพรอสฟิเล่นะคะสิ่งที่สนับสนุนสันติภาพไม่ใช่ความขัดแย้งสิ่งที่ควรแก่การสรรเสริญเอไพนอสนะคะรวมถึงสิ่งที่ยอดเยี่ยมซึ่งเป็นแง่บวกและก็สร้างสรรค์หรือสิ่งที่ล้ำเลิศ เพื่อทั้งหมดนี้ ที่เราเลือกที่จะทำตามคนประเภทนี้หรือคนที่พระเจ้า กำหนดไว้เนี่ยเพื่อประทานสันติสุขให้กับเรานะคะ ในประการที่3ของพระธรรมที่พระวจนะในวันนี้ก็คือ ให้เชื่อและวางใจเสมอว่าข้าพเจ้าเผชิญได้ทุกอย่างโดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้านะคะ เราอาจจะท่องพระธรรมข้อนี้ไว้เป็นพระธรรมที่สามารถที่จะเรียกใช้เมื่อเราเกิดปัญหาได้นะคะมันแค่สั้นๆนะคะข้าพเจ้าเผชิญได้ทุกอย่างโดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้า ค่ะ เมื่อเราเชื่อเช่นนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยเรียนรู้ที่จะพอใจในสภาพที่เป็นอยู่ทำให้เรายินดีทั้งความขาดแคลนและความอุดมสมบูรณ์ในทุกกรณี มั่นใจแม้ว่าจะอิ่มหรือจะอด นะคะดำเนินชีวิตต่อไปได้ท่ามกลางความอุดมสมบูรณ์และความขัดสน สิ่งต่างๆที่พระเจ้าอนุญาตให้เกิดกับเราได้โดยพระเจ้าและพระองค์จะคอยเสริมกำลังให้เราผ่านไปได้ในทุกสิ่ง ในความทุกข์ยากลำบากที่เกิดกับเราเราต้องปฏิเสธความคิดของตัวเองก่อนนะคะ แล้วถามพระเจ้าว่าเราเผชิญความทุกข์อย่างไรที่เกิดขึ้นเนี้ยอย่างไร ให้ถูกต้องตามพระประสงค์ หันกลับมาพึ่งพานะคะเหตุการณ์ต่างๆมันจะทำให้เราพึ่งพาและพบกับ พระเจ้าจริงๆนะคะ แล้วก็ทำให้เราทำตามพระประสงค์ของพระองค์ และพระองค์จะจูงมือเราพาเราผ่านไปได้อย่างมีศักดิ์ศรีนะคะ ท้ายสุดนะคะ สรุปได้ว่าท่านเปาโลมีความเชื่อและวางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างยิ่งนะคะ จึงมีความชื่นชมยินดีในพระองค์ตลอดในการดำเนินชีวิตติดตามพระองค์ ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ จะสบายหรือลำบาก จะอดหรือจะอิ่มนะคะ จะเพียงพอหรือขาดแคลน และสะท้อนออกมาให้เราปฏิบัติตามใน3ประการที่สรุปได้ก็คือข้อ1จงชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้า ด้วยการแสดงตนให้สุภาพและเฝ้าอธิษฐาน ข้อ2คือจงใคร่ครวญและปฏิบัติตามบุคคลของพระเจ้าที่เป็นแบบอย่าง และสันติสุขจากพระเจ้าจะครอบครองและปกป้องเราไว้นะคะ ส่วนข้อ3ก็คือเชื่อและวางใจเสมอว่าข้าพเจ้าเผชิญได้ทุกอย่าง โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้า ดังนั้นเมื่อเราได้เรียนรู้จากท่านเปาโลจากจดหมายฝากฟิลิปปีบทที่4แล้ว เราจึงสมควรที่จะดำเนินตามบรรพบุรุษในความเชื่อท่านนี้ เพื่อให้เราพร้อมที่จะเกิดผลที่เราและพระเจ้าปรารถนา และเพื่อที่จะตอบสนองสิ่งที่เราไม่ประสงค์ในชีวิตด้วยท่าทีที่ถูกต้อง เต็มไปด้วยความเชื่อและวางใจถึงพระประสงค์อันดีในทุกสิ่งต่อชีวิตเรารวมถึงสิ่งมีชีวิต สิ่งชีวิตอื่นๆ และสิ่งทรงสร้างอื่นๆด้วยนะคะ การที่มนุษย์ต่ำต้อยอย่างเรา ได้มีความสัมพันธ์อย่างเป็นส่วนตัวกับพระเจ้าผู้สร้างฟ้าสวรรค์นับเป็นพระคุณหรือเกรซนะคะ และเป็นอภิสิทธิ์ privilege